เขาเรียกว่า เทคโนโลยี Peltier
อือฮึ
ฝั่งหนึ่งร้อนฝั่งหนึ่งจะเย็น
ตัวนี้เรียกอะไรนะ
เขาเรียก ซี อาร์ เอ็ม ครับ
ไม่ทั้งเซตมันเนี่ย
ตัวนี้เรียก Safety Disk
เนี่ย safety disk
อ่าฮะ ตัวนี้เรียก ซี อาร์ เอ็ม ครับ
ซี อาร์ เอ็ม
ใช่
อ๋อมันมัน
มันแยกชิ้นกันครับ
มันแยกชิ้นกัน
ใช่ แต่ว่าประกอบอยู่ตัวเดียวกัน
แต่ประกอบด้วยกัน
ใช่ ติดแน่นวะ
อันนี้อันนี้จะทำความสะอาดพัดลม
อืม
ฝุ่นเยอะเลย
อ่าฮะไปฮะไปได้ละไม่ออกละขี้เกียจ เสียเวลา เอาไว้ไหนวะ
ตัวไหน
แรงครับ
ออกรถจะได้ปัดง่ายๆ อ๋อ ไอตัวจุกนั้นใช่ไหม
เห็น ประกอบไปใหม่ตัดสายสายสั้นเนี่ย
อืม